ไปตากแดดไหมอาจารย์ยายจะได้ไปเอาเสื้อเสือได้ล็อกรถไหมยายจะไปเอาเสื้อ
ไม่ต้องตากก็ได้อยู่ข้างในก็ได้ลองไปดู
เออจะไปทำไมตากแดด ยายก็ไปกลางแจ้งเลยจะได้มีคนดูเยอะ
ไม่ยายจะได้เอาเสื้อ
เนี่ยมันมีร่มไอ้ต้นไม้อยู่ก็ได้
เพราะว่ายายร้อน
อันนี้ไหมนี่เอาเก้าอี้นี่ไหมแล้วก็ไปนั่ง
ไม่ต้องขนาดนั้นมั้ง
แล้วก็ไม่ตั้งแล้วก็ไปส่องอาคารไง
เออ อ๋อ อ๋อ
ลองไปดูบริบทก่อน หรือพา
ตรงนี้ก็เอาไว้รอ คุณลุงคุณป้ามาใช่ไหม ลากใส่ใน FC สวัสดี100ท่านนะคะตอนนี้นะคะ
จะร้อนเร็วไหม
ร้อนเร็วเหรอ
ใช่ ช่วงกลางวันน่ะจะร้อน
ใช่ มาถึงโรงเรียนแล้วกินข้าวเสร็จเราก็มาที่โรงเรียนนะคะ อาจารย์ ได้รางวัลมาตั้งหลายรางวัลนะคะ FC นุ่น ได้มา3โล่นุ่น4โล่4ตำแหน่งเลยนุ่น อาจารย์เสนได้โล่มา อาจารย์เรียกแล้วไปดูป่า เสือตามมา มีปลาด้วยอาจารย์บอกจะพาไปดูปลา บริเวณโรงเรียนรู้สึก คะ อะไรนะ
มันจะมีสองมุมไงนี่มันจะบังต้นจันผา
ๆเราเคย
ตรงนี้ไหม
เอาเป็นย้อนแสง
เนี่ยตัวนี้น่าจะได้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
มาแล้วเสือพาไปมาแล้ว
ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับผม อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะ
พามาดูสถานที่โรงเรียนค่ะ ที่พระป่าลุงพลกับป้าจะมานะคะ
ตามที่เราได้ นะบอกบุญนะครับ ผ่านไปยังลุงช่างป้าสวนผักแล้วก็ YouTube ที่อยู่ที่นา
เดี๋ยวยายจะไปปลดล็อกให้เขาก่อน
นะ ทุกช่องนะฮะแล้วก็มีการไลฟ์สดนะการไปแล้วนะเมื่อนะ3 วันก่อนนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมานะพาคุณผู้ชมนะฮะมาถึงสถานที่จริงเลยนะฮะ ศูนย์การเรียนรู้ ขวาวศรีนครินทร์นะครับ
มีกล้องหลังเดียวด้วยกล้องหน้าไม่มีด้วย
นะครับก็ต้องหันอีกข้างหนึ่ง
มันจะเห็นแต่หน้าเสือ
ใช่
แล้วหันเอาแล้วกันมันค้างอยู่
ผ้าป่านะครับที่ลุงช่างกับป้าสมศักดิ์และเพื่อนยูทูบ
ก็ให้เห็นหน้าเสือนั่นแหละคนจะได้เข้ามาดู
นะฮะจะเดินทางมานะครับผม
กลับกล้องให้ยายหน่อย
29นี้ก็คือ
ยังไม่ได้ถ่ายนะเสือนั่น
งบประมาณที่เรานะ ยังขาดแคลนนะ
อาจารย์พามาดูสถานที่นะ FC นะ
มา
เสือก็ไปนู่นแล้วนะคะ
เรียกว่าตรงนี้คือโดมนะเป็นศาลาหรืออาคารก็ได้นะ เป็นฐาน
อันนี้จะทำอะไรคะอาจารย์
ฟังก์ชัน
เป็นอาคารอเนกประสงค์
อาจารย์
อเนกประสงค์อ๋อเป็นอาคารอเนกประสงค์
อยากจะเชิญชวนนะ FC ทุกท่านนะได้มีโอกาสนะ ร่วมบุญกันเข้ามากันเยอะๆนะครับผมนะ ตามที่นะพวกเราได้บอกบุญกันไปนะฮะ โดยมีนะลุงช่างป้าสวนผักนะเป็น
นี่นะคะ
นะฮะผู้นำบุญนะฮะ
ผู้นำบุญ ผู้นำบุญ ที่จะนำผ้าป่ามาที่นี่นะคะพวกเราก็จะ
สิ่งที่จะทำก็คือจะมีการปูกระเบื้องใช่ไหมครับอาจารย์
รอต้อนรับ
ก็ ปูกระเบื้อง
นะฮะมีปูกระเบื้อง หลังคานะฮะ
หลังคาก็ยังไม่เสร็จนะคะ
จั่วยังไม่แล้วเสร็จนะครับผมนะครับมีจั่วนะฮะ
ฝ้าก็ยังไม่มีนะคะ
แล้วก็ยังไม่มีฝ้าเนาะนะครับ
ตรงนี้ก็ยังไม่ทำ ปูกระเบื้องหน้าต่างก็ยังไม่มีนะคะ
หน้าต่างก็ยังไม่มีบอก
นี่ไงก็โล่งๆอยู่นี่ไง
อ๋อหน้าต่างด้วยนะครับ
หน้าต่างประตูยังไม่มีนะคะ
ก็จะมีปูกระเบื้องมี
หน้าต่าง ประตูหน้าต่าง
หน้าต่างมีฝ้าภายในภายนอก
มีฝ้าเห็นไหม
มีจั่วหน้าหลัง
ประตูหน้าต่างเนี่ยประตูเนี่ยทางเข้า
แล้วก็มีงานสี
อ๋อมีทาสีอีกเนาะ
มีงานติดกระเบื้อง
ใช่มันก็
นี่ตามรายการ
หน้าต่างประตูกระเบื้อง
เดี๋ยวพี่เสือจะมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะฮะว่า
ทาสี
นะที่ยังนะต้องทำนะครับผมคือ เดี๋ยวนะซูมแป๊บหนึ่งนะฮะมันเล็กนะครับโอเคนะครับ นะงานปูกระเบื้องภายในนะฮะ งานหน้าต่างใช่เนาะนะติดกระจกอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ประตูด้วยนะครับผม นะงานฝ้าภายในนะฮะ